เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งคืนนี้ครับตามเวลาในไทยนะประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะต่อสายมาคุยกับคุณอนุทินนะครับแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการแต่ว่าคงต้องชี้แจงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งท่านที่มาเปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ก็คือคุณสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าจากที่จะมีการสนทนากันเนี่ยนะครับนะก็ เชื่อว่าสามทุ่มครึ่งคืนนี้ เรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาสหรัฐเนี่ยคงต้องการอยากจะเห็นการหยุดยิงเกิดขึ้นแต่เรื่องนี้คงต้องให้ทางทหารทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน ยังมีรายละเอียดอีกมากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเร่งรีบครับเพราะว่าจะต้องให้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันมีความพร้อมด้วยและนายกรัฐมนตรีต้องพูดคุยกับฝ่ายทหารของเราครับคุยกับกองทัพนะว่าควรจะเป็นยังไงไทยควรจะกำหนดท่าทีอย่างไร ที่สำคัญเราจะต้องอธิบายให้ทางสหรัฐเนี่ยเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ไทยได้ดำเนินการมา ไม่ได้เป็นไปอย่างที่กัมพูชากล่าวหาครับอีกทั้งที่ผ่านมากัมพูชาก็เป็นฝ่ายยั่วยุมาโดยตลอดแต่ความจริงแล้วไทยเองเพียงอยากจะปกป้องอธิปไตยซึ่งอย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังข้อเสนอจากทางสหรัฐเขาด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งในที่สุดแล้วไม่ว่าจะมีข้อเสนออะไรก็ต้องพิจารณาบนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นหลักนะ ท่านบอกว่าคงไม่รับอะไรที่เป็นการบังคับมาจากข้างนอก การจะหยุดยิงหรือไม่ต้องคิดว่าภัยหมดไปหรือยังจึงมาคุยกัน คือทางนายกอนุทินเนี่ยก็ยังมั่นใจนะแล้วก็ย้ำด้วยว่าแม้ว่าตอนนี้ยุบสภาไปแล้ว แต่ยังพร้อมที่จะหนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยเดี๋ยวการคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาคืนนี้แน่นอนคุณสีหศักดิ์ก็จะร่วมคุยด้วย จะเป็นการเหมือนอัปเดตสถานการณ์นะคุณผู้ชมนะท่านนายกบอกว่าเหมือนเป็นการอัปเดตสถานการณ์
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายเดือนก็มีการอัปเดตสถานการณ์ให้กับทางนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ทราบแล้วนะคะ
อืม
มันไม่ใช่การเจรจาอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็วันนี้เป็นประเด็นที่มีนักข่าวยิงคำถามหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องของยุบสภาสถานการณ์ชายแดนจะเป็นยังไง
ฮะ อืม
เรื่องของโดนัลด์ทรัมป์ล่ะจะคุยกันจริงๆใช่ไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณเกณฑ์สิทธิ์
ครับ
คนละครึ่งเฟสสอง
ยังไงใช่ไหมฮะ
ก็มีการถามเหมือนกันทวงถามเช่นเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้คือพอเป็นโหมดเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับการอนุมัติงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายที่อาจจะห้ามเอาไว้
ค่ะ อืมอืม
ว่าไม่ให้สามารถที่จะอนุมัติงบประมาณแล้วไปผูกพันถึงรัฐบาลต่อไปได้หรือแม้แต่กระทั่งการห้ามการหาเสียงแฝง
ค่ะ เออ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คนละครึ่งเฟสสองที่เรารอกันอีก สองพัน นี่คงต้องรอไปก่อน
เออหลายคนก็บอกว่าโอ้ยใช้เฟสหนึ่งอุตส่าห์รีบใช้จนหมด
อ่า
น่าจะได้รอรับเฟสสองแล้วคุณผู้ชม
ครับ
อ่านอกเหนือจากนั้นนะคะคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่ามีการไปยืนยันกับผู้บัญชาการเหล่าทัพนะว่ารัฐบาลสนับสนุนเหล่าทัพในการทำภารกิจปกป้องอธิปไตยแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมรับข้อมูลข่าวสารจากเหล่าทัพนะคะที่พบว่าสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ